วันนี้เรานำเรื่องราวของหญิงสาวที่เธอต้องเผชิญกับความยากลำบากจากครอบครัว เรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงในยุควิกตอเรีย ในประเทศฝรั่งเศส เรื่องนี้ไม่ได้เกิดในคุก ไม่ได้เกิดกับนักโทษ แต่เกิดกับหญิงสาวคนหนึ่งที่เคยสวยงาม มีอนาคตสดใส แต่ทว่าต้องถูกขังอยู่ในห้องมืดๆ เป็นเวลากว่า 25 ปี โดยไม่มีใครรู้แม้แต่คนเดียว เธอคือบรานโมเนีย เป็นหญิงสาวชาวฝรั่งเศส เกิดในปี 1849 เธอเป็นที่รู้จักในสังคมชนชั้นสูงของเมืองปัวติเย ด้วยความสวยงามและมารยาทงดงาม แต่แล้วอยู่ดีๆ เธอก็หายตัวไป ไม่มีใครพบเธออีกเลย 25 ปีผ่านไป ในปี 1901 ทางการฝรั่งเศสได้รับจดหมายนิรนาม ในจดหมายได้เขียนไว้ว่า มีหญิงสาวคนหนึ่งถูกขังในห้องบนบ้านชั้นสองของครอบครัวโมเนีย ถ้าคุณเป็นตำรวจในยุคนั้น คุณจะเชื่อจดหมายนิรนามนี้หรือไม่ เมื่อเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบก็พบกับหญิงสาวที่มีร่างกายผอมโซ เขาคือบรานโมเนียนั่นเอง ทำไมเธอถึงถูกขังไว้ และเกิดอะไรขึ้นกับเธอ ตำรวจได้สอบปากคำแม่ของเธอ แม่ของเธอให้การว่า ปฏิเสธไม่ให้ลูกสาวแต่งงานกับชายที่เธอรัก เพราะชายคนนั้นเป็นเพียงทนายจนๆ ไม่เหมาะสมกับฐานะทางสังคม เมื่อลูกสาวของเธอยืนยันว่าจะหนีไปกับคนรัก แม่ของเธอจึงได้จับเธอขังไว้ในห้องใต้หลังคา ตำรวจได้จับกุมเธอทันที ข้อกล่าวหาคือการกักขังและละเมิดสิทธิมนุษย์ชนชั้นพื้นฐาน ซึ่งในเวลานั้น ต้นศตวรรษที่ 20 ถือว่าเป็นคดีที่สะเทือนขวัญทั่วฝรั่งเศส หลังจากเธอถูกจับได้ 15 วัน เธอก็ได้เสียชีวิตจากอาการหัวใจล้มเหลว เธอเสียชีวิตก่อนที่จะมีการพิจารณาคดีอย่างเป็นทางการ ทำให้เธอไม่ได้รับโทษทางกฎหมายโดยตรง ทุกคนสงสัยเหมือนกันใช่ไหมว่า คนในครอบครัวคนอื่นล่ะ รู้เห็นเป็นใจหรือไม่ แน่นอนว่าพี่ชายของเธอ แม่บ้าน หรือผู้ที่อยู่ในบ้านนั้น บางคนถูกสอบสวนด้วยว่ามีส่วนรู้เห็น แต่ไม่มีรายงานว่ามีใครถูกดำเนินคดีเพิ่มเติม มีนักประวัติศาสตร์บางคนวิเคราะห์ว่า มาดามโมเนียอาจกระทำเช่นนี้ เพราะค่านิยมสังคมในชนชั้นสูงในยุคนั้น ที่ต่อต้านการแต่งงานกับชายฐานะต่ำ มีทฤษฎีว่าเธออาจมีปัญหาทางจิตเองอีกด้วย ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย
Subscribe and share. Thank you.